เฮ้ยเชี่ยอยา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 
สวัสดีครับวันนี้WhereIsSara นะครับในช่วงสาระพาเที่ยว เราอยู่ที่จังหวัดสระบุรี แล้วก็ตอนนี้อยู่ที่น้ำตกแก่งหรุนะครับใกล้ๆกรุงเทพนี่เองใครจะแวะมาเที่ยวก็อาจจะแวะมาได้เลยเดี๋ยววันนี้จะพาไปดูว่าที่นี่มีอะไรเที่ยวบ้างที่พักเป็นแบบไหนใครสนใจจะได้มีข้อมูลนะครับไปติดตามชมกันครับ เรามาอยู่ใกล้ๆกรุงเทพอีกแล้วนะครับตอนนี้เราอยู่ที่จังหวัดสระบุรีตอนนี้เราอยู่ที่น้ำตกแก่งหรุแล้วก็เราก็พักห้องพักวันนี้นะครับเราเป็นห้องพักตรงนี้แล้วก็ตรงนี้แหละครับอีกนี่ เราก็จองไว้บ้านอีกหลังหนึ่งตรงนี้จะเป็นนอนที่แบบนอน2คนอันนี้จะเป็นนอน4คนเดี๋ยวเราเข้าไปดูห้องกันนี่เลยครับก็ จะเป็นเตียง1เตียง แล้วก็2เตียงนะครับมีทีวีมีโอ้ยห้องพักดีเลยครับมีแอร์ด้วยนะครับมีที่นั่งนี่ นั่งเล่นตรงนี้ได้ นะครับก็ถือว่าโอเคเลยอะนะครับมีตู้เย็นด้วยนะครับ นี่จะมี ตู้เย็นให้ น้ำ4ขวดพัก4คนพอดี มีกาน้ำร้อนนะครับแล้วก็สามารถเปิดม่าน ดูคนเล่นน้ำตกได้แล้วก็มาดูห้องน้ำครับห้องน้ำที่นี่ก็สะอาดสวยงามเลย โอ้มี ชุด เกี่ยวกับห้องน้ำนะครับพวกสบู่แชมพูอะไรมาให้เรียบร้อยเลย นะก็ถือว่ามีที่ทำน้ำอุ่นด้วยถือว่าโอเคเลยนะครับเดี๋ยวเรามาตู้เสื้อผ้านะครับ อ๋อมีผ้าเช็ดตัวให้ด้วยนะครับมีผ้าเช็ดตัวให้ด้วยเลย นะครับก็เหมาะสำหรับคนที่จะมาเป็นกรุ๊ปก็นอน4คนได้หรือว่าห้องบ้านหลังนู้นอีก2คนก็จริงมาเป็นกรุ๊ป6คนก็ได้แล้วใครที่จะกางเต็นท์นะครับก็มีจุดที่กางเต็นท์อยู่ริมน้ำเยอะแยะมากมายเดี๋ยววันนี้จะลงไปเล่นน้ำกัน นะครับไปดูกันดีกว่า น้ำตกแก่งหรุครับน้ำตกแก่งหรุ และสำหรับใครที่อยากรู้ว่าพื้นด้านล่างของน้ำตกแก่งหรุเนี่ยเป็นยังไงนะครับน่าเล่นไหม ก็จะดูข้างล่างนะครับจะเป็นหญ้าใต้น้ำซึ่งตรงนี้มีเป็นส่วนน้อยครับไม่ค่อยมีส่วนมากจะเป็นทรายและหินกรวดแบบนี้ซึ่งเช้าๆน้ำใสมากๆเลยครับน่าเล่นครับฉะนั้นเนี่ยก็สบายใจได้นะครับสำหรับใครที่ถามว่าโดดน้ำได้ไหมสามารถโดดได้นะครับแต่ว่าก็โดดด้วยความระมัดระวังและโดดบริเวณตรงกลางด้วย ตื่นตู้จังเลย ตอนนี้นะครับเราก็อยู่ที่ จุดแคร่เบอร์ 13 ถ้าใครอยากจะได้มุมสวยๆนะจริงๆมันก็มีหลายแคร่นะครับหลายเบอร์แต่ว่าผมดูแล้วเบอร์ที่สวยที่สุดก็คือเบอร์ 13 เราก็เลยจองเบอร์ 13 มาจริงๆเป็นการจองแบบว่า จองทานข้าวตอนกลางวันแล้วก็จองตอนกลางคืนกางเต็นท์ไปด้วยเลยก็มีค่าใช้จ่ายนิดหน่อยนะครับก็จะได้เห็นวิวตรงนี้เลยสวยๆจริงๆในจุดอื่นมันก็มีนะครับแต่ผมรู้สึกว่าจุดนี้สวยที่สุดผมก็เลยเลือกเบอร์ 13ดังนั้นใครสนใจอยากได้วิวสวยๆก็เบอร์ 13 ได้แต่จริงๆเบอร์อื่นก็เหมือนกันนะครับอันนี้สวยสุดนะครับแล้วก็มาทานอาหารเย็นนะครับเราก็สั่งอาหารเย็นมาจริงๆใครจะกินอาหารกลางวันแล้วก็เล่นไปด้วยก็ได้ไม่มีปัญหาแต่นี้เราค้างที่นี่ครับเราก็จองทานที่นี่แล้วก็เดี๋ยวไปทานอาหารเย็นวันนี้ไม่มีคนกางเต็นท์ตรงนี้เลยนะครับปกติก็คนจะกางเต็นท์เต็มไปหมดเลยนะครับแต่ตอนนี้เห็นรู้สึกว่ากางอยู่ประมาณตรงนู้นนะครับก็เดี๋ยวเรานี่ อันนี้น้ำตกหมูอันนู้นน้ำตกแก่งหรุนะครับไปทานข้าวกันครับ คือไม่น่าเชื่อเลยนะครับ เพราะว่าไม่เคยได้ยินชื่อน้ำตกแก่งหรุมาก่อนเลย แล้วก็พอเห็นภาพแล้วก็เลยแบบ อยากจะมาก็เลยเดินทางมาเลยนะครับที่นี่ก็จะมีบ้านพักนะครับสองหลังเท่านั้นเองนะครับ บ้านพักหลังนี้นะครับก็จะเป็น4ที่นอนนอนได้4คนนะครับ ส่วนบ้านพักหลังนู้นก็จะนอนได้2คน รวมๆแล้วถ้าเป็นมาเป็นกรุ๊ปนะครับ ก็นอนได้6คนนะครับ เสริมเตียงได้นิดหน่อย เพราะว่าเข้าไปดูในห้องเนี่ยก็ไม่ได้แบบมีพื้นที่เสริมมากมายนะครับ ก็มีบ้านพักแค่2หลังเท่านั้นเองนะครับ ถ้าใครจะจองเนี่ยก็ต้องรีบจองนะ แล้วก็นอกจากนั้นเนี่ยก็จะมีสำหรับพื้นที่สำหรับคนกางเต็นท์นะครับ ถ้าเป็นช่วงกลางวันช่วงเย็นเนี่ย แต่ละครอบครัวก็จะมาจับจองนั่งทานอาหารเช่าเสื่อเช่าแคร่ทานอาหารกัน แล้วก็การมาที่นี่นะครับก็สั่งอาหารได้ ไม่ต้องนำอาหารมาเองนะครับ ก็ สั่งอาหารแล้วก็มาทานซึ่งผมอาหารบอกเลยว่าเมื่อเย็นนี้นะครับทานอาหารเนี่ยคืออร่อยมากๆไก่ย่างน้ำตกส้มตำเนี่ยคืออร่อยทุกอย่างเลย แล้วก็ราคาไม่แพงด้วยแล้วพอช่วงกลางคืนนะครับ ดึกๆเนี่ยก็เริ่มมีคนแบบขับรถเข้ามา แล้วก็มากางเต็นท์กันหลายที่เลยนะครับ ก็กางเต็นท์นอนฟังเสียงน้ำตกไปโอ้โหแบบ ฟินมากๆ ส่วนเห็นเสียงน้ำตกดัง ๆ แบบนี้นะครับพอเวลาเราเข้าไปที่ห้องเนี่ยก็จะไม่ได้ยินเสียงน้ำตกเลยอะนอนหลับสบายมากๆ ตอนเช้ามาตื่นมาเนี่ยก็มาเล่นน้ำโอ้โหบรรยากาศดีมาก ช่วงที่ไม่มีคนมาเนี่ยน้ำใสแจ๋วเห็นตัวปลาเลยแบบ เป็นบรรยากาศตอนเช้าที่ ฟินมากๆสำหรับใครที่มานอนกางเต็นท์ก็ไม่ต้องกลัวนะครับ ตรงนี้นะครับก็จะมีห้องน้ำไว้บริการ ไว้สุขาไว้บริการสำหรับคนที่จะมาทานอาหารแล้วก็สุขาด้วย แล้วก็ใครลืมเอากางเกงว่ายน้ำมาก็มีกางเกงว่ายน้ำจำหน่ายให้เช่า มีห่วงยางให้เช่าด้วย ก็ถือเป็นอีกหนึ่งทริปนะครับสำหรับสั้นๆ 1 วัน คนที่แบบ ไปเช้าเย็นกลับก็ได้นะครับ หรือใครจะมาพัก1คืนก็ได้สระบุรีใกล้ๆตรงนี้เองนะครับ ขับรถจากกรุงเทพมาประมาณ2 ชั่วโมงก็ถึงแล้วนะครับ ตอนแรกเห็นในภาพนะครับ คิดว่าเป็นแบบน้ำตกแบบ ไม่ใหญ่อะนะครับพอมาถึงปุ๊บเนี่ยพอว่ายเข้าไปใกล้เอ้ยน้ำตกใหญ่ด้วยกระโดดน้ำได้ด้วย แล้วก็น้ำเย็นสบายมีความสุขฟินมากๆนะครับสำหรับครอบครัวฉะนั้นเนี่ยเป็นอีกหนึ่งทางเลือกใครไม่รู้จักน้ำตกแก่งหรุนะครับ วันนี้WhereIsSara มาเก็บข้อมูลทุกๆอย่างไว้ให้เรียบร้อยแล้วนะครับ เลยไปหน่อยก็เป็นน้ำตกเจ็ดสาวน้อยแล้วอะแต่ว่า ผมว่าตรงนี้เงียบกว่าแล้วก็แบบรู้สึกแบบมันไม่ต้องคนพลุกพล่านดีนะครับ แต่ถ้าช่วงเทศกาลอาจจะมีคนพลุกพล่านหน่อยก็ได้นะครับ หลังจากที่เราออกมาจากที่พักน้ำตกแก่งหรุแล้วนะครับ แล้วก็ ออกมาจากที่พักเนี่ยกลับรถนิดนึงเราก็จะเจอแวะเลยนะครับก่อนกลับบ้านเนี่ยแวะเลยที่เป็นฟาร์มนมนะครับฟาร์มนมไทยเดนมาร์กนะครับก็แวะไปซื้อนมแวะไปซื้อนมอัดเม็ดแล้วก็กินไอศครีมนมได้เลยนะครับจากนั้นเนี่ยขับรถกลับมานะครับเข้าตัวเมืองสระบุรีที่จะกลับเข้ากรุงเทพเนี่ยเราก็มาแวะที่นี่ได้เลยครับตลาดต้าน้ำบ้านต้นตาลก็จะเป็นตลาดที่แบบมีของ แบบทานแบบพื้นเมืองนะครับ แล้วก็ของทานก๋วยเตี๋ยว กินก๋วยเตี๋ยวริมน้ำนะครับ แล้วก็มากินขนมหากินขนมหากินน้ำอะไรเงี้ยแล้วก็มีของขายเต็มไปหมดบรรยากาศดีครับริมแม่น้ำป่าสักนะครับ เราก็จะได้จบทริปวันนี้นะครับ กับการที่มาเที่ยวน้ำตกนะครับ ว่าก็แวะ ฟาร์มนมแล้วก็มาที่ตลาดน้ำนะครับ ก็เป็นหนึ่งวันที่แบบสบายๆ หวังว่าคลิปนี้นะครับจะเป็นข้อมูลสำหรับคนที่กำลังหาทริปดีๆ ในการเที่ยวนะครับ แบบทริปสั้นๆนะครับกรุงเทพสระบุรีค้างหนึ่งคืนก็ได้หรือไม่ค้างก็ได้นะครับ ก็สามารถเดินทางได้ง่ายๆเลย ก็ลองมาเที่ยวกันดูนะครับสระบุรีใกล้ๆ แล้วก็มีอะไรที่แบบเรายังไม่ได้เคยมาอีกมากมายเลย ถ้าชอบคลิปแบบนี้นะครับรบกวนช่วยเป็นกำลังใจด้วยการกดไลค์กด Subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยครับและยังไงพบกันใหม่คลิปหน้าครับสำหรับสาระพาเที่ยวเราวันนี้ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ